สวัสดีครับสวัสดีครับน้องอัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่โอลิน
เอาละครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Car on ที
Car on ที
วี
วี
อยู่กับผมโยรินครับ
และอังค่ะ
แน่นอนครับว่าคุณผู้ชมเจอกับเราสองคนแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันเสาร์นะครับ ทางททบห้า เวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสองห้าสิบห้านาทีนะครับ ว่าแต่ว่าน้องอังมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมไหมฮะ
มีเพียบเลยค่ะ แต่ตอนนี้ไปพักชมผู้สนับสนุนรายการกันสักครู่ และกลับมาอยู่กันต่อในรายการ Car on ที วี ค่ะ
ในสัปดาห์นี้อังมีกิจกรรมดีๆมาฝากพี่และคุณผู้ชมไหมครับ
โครงการ อีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วค่ะ ไปชมกันในช่วงควรรู้คู่รถค่ะ ช่วงควรรู้คู่รถ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วงควรรู้คู่รถในสัปดาห์นี้ อังก็มีภาพบรรยากาศการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ การประกวดวาดภาพโปสเตอร์พร้อมคำขวัญ โครงการ อีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีซูซุมอบรางวัลเติมฝันให้เยาวชนคนเก่งที่ชนะเลิศได้มีโอกาสเดินทางไปเปิดประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ณ ดินแดนอาทิตย์อุทัยที่ผสมผสานศิลปะวัฒนธรรมเคียงคู่ไปกับเทคโนโลยีล้ำเลิศได้อย่างลงตัว การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ การประกวดวาดภาพโปสเตอร์พร้อมคำขวัญ โครงการ อีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ สำหรับหัวข้อการแข่งขันในครั้งนี้ ท่องเที่ยววิถีไทย นำพาเศรษฐกิจไทยก้าวหน้า การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศที่ได้กำหนดขึ้นใหม่ ซึ่งจะประกาศให้ทราบในวิธีแรกของการแข่งขัน ซึ่งแต่ละทีมจะต้องทำการสร้างสรรค์ผลงาน ที่นำประสบการณ์ที่ได้รับจากการทัศนศึกษามาเป็นองค์ประกอบให้แล้วเสร็จภายใน สาม ชั่วโมง ทั้งนี้ทีมที่มีผลงานยอดเยี่ยม จากการคัดสรรของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจะได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศ อิซูซุพาน้องๆท่องญี่ปุ่น แบ่งเป็นระดับการศึกษาทีมละ สาม รางวัล รวม สิบสอง คน รางวัลรองชนะเลิศ ทุนการศึกษาทีมละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ จำนวน สิบสี่ รางวัล แบ่งเป็นระดับการศึกษาละ เจ็ด รางวัล รวม ยี่สิบแปด คน
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ฮิโรชินะคะกว่าประธานบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัดนะคะ ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของโครงการอิซูซุเยาวชนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัดค่ะ ท่านประธานคะโครงการอิซูซุเยาวชนสัมพันธ์ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะที่แข่งขันอยู่เนี่ยค่ะ
ครับ えーっと、今年でですね、今回はにじゅうさんかいめということになります。
ค่ะสำหรับการแข่งขันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านประธานบอกว่าเป็นปีที่ ยี่สิบสาม ของโครงการอิซูซุเยาวชนสัมพันธ์ที่จัดต่อเนื่องกันนะคะ ท่านประธานคะทำไมตรีเพชรอิซูซุถึงได้เลือกหัวข้อเกี่ยวกับการท่องเที่ยววิถีไทยคะ
ครับ そうですね。あの、タイ政府がですね、今、あの、観光に非常に今力を入れてます。そこでですね、タイの皆さんもぜひ。
ท่านประธานก็กล่าวว่ารัฐบาลไทยให้ความสำคัญนะคะกับเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ ก็ได้ตั้งปีที่แล้วนะคะเป็นปีแห่งการท่องเที่ยววิถีไทย เพราะฉะนั้นตรีเพชรอิซูซุนั้นต้องการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล ต้องการให้คนไทยนั้นท่องเที่ยวในประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้น จึงเลือกหัวข้อนี้เป็นหัวข้อในการประกวดโครงการอิซูซุเยาวชนสัมพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ โครงการนี้จะดำเนินไปอย่างต่อเนื่องแน่นอน เพราะว่าเราทำมา ยี่สิบสาม ปีติดต่อกันแล้ว ปีนี้นะคะ ตั้งแต่ครึ่งปีหลังก็จะประกาศหัวข้อใหม่สำหรับปีที่ ยี่สิบสี่ และโครงการดีๆเช่นนี้ตรีเพชรอิซูซุจะต้องนะคะสืบสานต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ
ครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับไม่ยากเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเป็นหัวข้อที่ซ้ำกับงานแห้งที่ได้ส่งเข้ามาแล้วครับแทบจะไม่ได้เตรียมตัวเลยครับเพิ่งจะซ้อมกันเมื่อวาน ภาพคือหนุมานครับ แทนประเพณีสมัยก่อนที่เรียกว่าโขนที่คนรู้จักกัน เป็นการรำแสดงที่รำภายในวังครับคำขวัญก็สืบสานวัฒนธรรมนำการท่องเที่ยวไทยสู่สากลครับ ก็แปลว่าคือเราจะสืบสานตัวหนุมานของเราที่เราได้วาดไป แล้วก็คือหนุมานเนี่ยจะเป็นตัวแทนของชาวไทย เพราะว่าคนต่างประเทศมาเงี้ยครับเขาก็จะต้องมาดูมาชมในสิ่งที่แบบเป็นของไทยแท้ๆเราก็เลยแสดงตัวนี้ที่เกี่ยวกับคนไทยให้เป็นตัวที่นำท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆครับ
ก็เป็นคนรุ่นใหม่ท่องเที่ยวไทยสี่ภาคค่ะ ก็กระจายรายได้ไปสู่ภาคต่างๆของประเทศไทย เพื่อทำให้เศรษฐกิจเจริญก้าวหน้าคำขวัญก็เที่ยวไทยให้สตรองเปิดมุมมองใหม่เศรษฐกิจไทยเจริญก้าวหน้า ก็คำว่าสตรองมันเป็นคำที่ฮิตนะคะก็เลยเอามาใช้ค่ะ ก็ทำเต็มที่แล้วค่ะได้ไม่ได้ไม่เป็นไร ก็ถ้าได้ก็ดีมาก
ยากค่ะ เพราะว่าเตรียมแต่ก็เตรียมตัวมาพอประมาณคิดว่าอย่างนั้นนะเหมือนสมมติว่าเหมือนคนไทยเนี่ยเต่าคือมันจะกลับมาที่ฝั่งมันตลอด เหมือนการเที่ยวของคนไทยคือควรจะมาเที่ยวบนท้องถิ่นของเราค่ะ แล้วก็มีเนื้อหาก็มีรายละเอียดของการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะ มีเนี่ยค่ะสถานที่เที่ยวต่างๆ แล้วก็เหมือนเป็นอย่างนี้ก็คือแบบนำเสนอการท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะคำขวัญคือฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยด้วยใจอนุรักษ์ค่ะ แปลว่าเหมือนการเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยนอกจากที่ว่าก็คือการเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของประเทศไทยเนี่ยนอกจากจะอนุรักษ์แล้วยังฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ประเทศไทยเจริญด้วยค่ะ
จบลงไปแล้วค่ะ การประกวดวาดภาพโปสเตอร์พร้อมคำขวัญ โครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ไปพักชมผู้สนับสนุนรายการกันสักครู่ และกลับมาอยู่กันต่อในรายการ Car on tv ค่ะ สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
คุณผู้ชมครับผมกำลังนึกถึงผักบุ้งใส่เลือดหมูใส่ปลาหมึกกรอบ
เย็นตาโฟใช่ไหมคะพี่โยนิน
ถูกต้องเลยน้องอัง
เย็นตาโฟต้องร้านนี้เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟป้าเสนา ไปชิมพร้อมกันในช่วงของเด็ดกทมค่ะ
Huh?
ช่วงของเด็ดกทม สนับสนุนความอร่อยโดย รุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power มาแล้วค่ะ คุณผู้ชมมาอยู่กับอังในช่วงของเด็ดกทมค่ะ วันนี้อังจะพาคุณผู้ชมไปทานเย็นตาโฟเจ้าเก่าสูตรโบราณกันค่ะ จะอร่อยและเด็ดขนาดไหนไปชิมพร้อมกันเลยค่ะ และตอนนี้อังก็ยืนอยู่กับพี่โน่เจ้าของร้านเย็นตาโฟป้าเสนาค่ะ สวัสดีค่ะพี่โน
สวัส่ดีครับ
อังอยากทราบว่าร้านนี้เปิดมานานกี่ปีแล้วคะ
ร้านนี้ถ้าเป็นร้านของพี่นะครับ ตรงเนี้ยเปิดอยู่ได้เกือบ สอง ปีแล้วครับ พี่ย้ายมาจากละแวกใกล้เคียงอะครับสี่กว่าปีแล้วครับ รวมแล้วก็ประมาณ หกเจ็ด ปีได้แล้วครับ
และที่มาของชื่อร้านล่ะคะ
ร้านเราชื่อร้านเย็นตาโฟก็รู้อยู่แล้วว่าขายเย็นตาโฟใช่ไหมครับ ได้ชื่อว่าป้าเสนาเนี่ยเพราะว่าสูตรดั้งเดิมเนี่ยขายอยู่ที่หมู่บ้านเสนา ก็ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่ครับเป็นเย็นตาโฟร้านแรกของเรา
สูตรนี้มีมานานหรือยังคะ
ถ้าคำว่าเย็นตาโฟป้าเสนาเนี่ยมันจะเป็นสูตรวัดแขกซึ่งเป็นสูตรแต้จิ๋วโบราณป้าที่ว่าเอามาเปิดอยู่ตรงหมู่บ้านเสนาเนี่ยครับขายอยู่ประมาณยี่สิบปีแล้วครับ
ทีเด็ดของทางร้านมีอะไรบ้างคะ
ทีเด็ดของทางร้านจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับซึ่งเย็นตาโฟของเราเนี่ยจะไม่ใช่ซอสแดงๆของตามตลาดทั่วไปนะครับจะเป็นซอสที่ใช้ซอสมะเขือเทศเป็นหลักก็คือจะเป็นสูตรเด็ดของทางร้านเดี๋ยวยังไงต้องลองชิมดูครับ
โอ้โห ฟังแล้วน่าทานจังเลยค่ะ อังขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ทีเด็ดก็อยู่ตรงหน้าอังแล้วค่ะคุณผู้ชม มาที่จานแรกเลยค่ะ
ครับจานแรกนี้นะครับเป็นลูกชิ้นปลาลวกจิ้มครับของเราจะไม่เหมือนกับลูกชิ้นปลาทั่วไปตามตลาดนะครับร้านเราเนี่ยทำลูกชิ้นเองแล้วก็จะไม่มีส่วนผสมของแป้งเพราะฉะนั้นมันจะเด้งมันจะอร่อยด้วยความเป็นเนื้อปลาสดๆที่เราใช้ทำ
จานต่อไปเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นกุ้งทอดนะครับก็จะไม่เหมือนกับที่อื่นเหมือนกันลูกชิ้นกุ้งของเราเนี่ยจะทอดให้ฟูกรอบแล้วก็เหมือนจะกรอบนอกนุ่มในครับแล้วก็จะไม่เกรียมมาก
จานต่อไปเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นลูกชิ้นปิ้งเมืองทองนะครับซึ่งสูตรเด็ดก็คือจะเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นที่เป็นน้ำจิ้มมะขาม
ก็มาทีเด็ดของทางร้านเลยค่ะ
ใช่ครับเมนูเด็ดของที่ร้านเนี่ยถ้ามาแล้วพลาดไม่ได้เลยก็จะมีสองเมนูนี้นะครับมีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำสูตรมะนาวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยนะครับ
มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
ส่วนประกอบของเย็นตาโฟก็จะเหมือนกับเย็นตาโฟทั่วไปเพียงแต่ว่าสูตรพิเศษก็คือใส่ลูกชิ้นปลาที่เราทำเองเนี่ยแหละครับแล้วก็ปรุงด้วยรสต้มยำเปรี้ยวหวานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยทั่วไปเนี่ยบางร้านก็จะใส่เครื่องในแต่ของเราจะตัดพวกนี้ออกเพราะว่า คนกรุงเทพส่วนใหญ่เขาจะไม่ชอบทานเครื่องในแล้วก็จะมีหมูสับหมูย่างสูตรพิเศษแล้วก็มีหมูแดง
ขอชิมเลยได้ไหมคะ
ครับได้เลยครับจะทานหมดไหมครับเนี่ยเยอะมากเลยต้องค่อยๆทานไปนะครับ
จุดมัดใจของทางร้านตลอดระยะเวลาที่เปิดมาคืออะไรคะ
ครับจุดมัดใจของเราขายอาหารหนีไม่พ้นที่ความอร่อยนะครับส่วนใหญ่ที่ได้รับทราบจากลูกค้าก็คือว่าของร้านเราเนี่ยจะอร่อยแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยสดแล้วก็สะอาดอย่างเช่นพริกกับถั่วเนี่ยเราก็จะคั่วเองทุกวันมันจะได้ความหอมความกลมกล่อมของรสชาติอาหารเพิ่มขึ้นครับ
ร้านเย็นตาโฟแบบนี้มีอยู่ทั่วกรุงเทพมหานครทำไมถึงต้องมาทานเย็นตาโฟป้าเสนาคะ
ครับ ครับก็เรารู้อยู่แล้วว่าตรงไหนมีที่อร่อยทานเราก็ต้องไปร้านนั้นใช่ไหมครับแล้วก็ ยิ่งร้านของเราเนี่ยมีทั้งอาหารที่สดสะอาดแล้วก็ปรุงใหม่ทุกวันเนี่ยรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ
อังเชื่อว่าคุณผู้ชมคงอยากจะมาทานร้านนี้แบบอังกันแล้วใช่ไหมคะ ร้านนี้อยู่ที่ไหนคะ
ร้านของเรานี้ถ้าเป็นย่านก็คือย่านรามอินทรากิโลเมตรที่แปดนะครับสังเกตง่ายๆก็คือว่าอยู่บนถนนคูบอนปากซอยคูบอนยี่สิบสองครับ
เปิดปิดและหยุดวันไหนบ้างคะ
ที่ร้านเปิดทุกวันเลยครับเปิดแปดโมงเช้าปิดสี่โมงครึ่งครับถ้าเกิดใครอยากจะติดตามร้านแล้วก็สอบถามเส้นทางหรือว่าอยากรู้ว่าที่ร้านมีเมนูอะไรบ้างนะครับเข้าไปชมใน Facebook ของที่ร้านได้ทางด้านล่างจอเลยครับ
และวันนี้อังต้องขอขอบคุณพี่โดเจ้าของร้านเย็นตาโฟป้าเสนาที่ให้อังมาชิมของอร่อยในสัปดาห์นี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
และที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนความอร่อยที่พาอังมาชิมของอร่อยทุกสัปดาห์ รุ่นใหม่ Isuzu หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ขอบพระคุณค่ะ ไปพักชมผู้สนับสนุนรายการกันสักครู่ แล้วกลับมาอยู่กันต่อในรายการ Car on ที วี ค่ะ
ข่าวสารร้อนๆในวงการยานยนต์
มาเสิร์ฟผ่านหน้าจอคุณผู้ชมในช่วง News ค่ะ
News Car ช่วง News Car ข่าวสารร้อนๆในวงการยานยนต์พร้อมเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมในรอบสัปดาห์นี้มาถึงแล้วนะครับกับช่วง News Car นั่นเองนะครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดนะครับได้ย้ำภาพความเป็นผู้นำยนตรกรรมหรูระดับพรีเมียมเติมเกมรุกต่อเนื่องในไตรมาสแรกด้วยการเปิดตัว The New C-Class Coupe ยนตรกรรมหรูสุดเร้าใจในสไตล์ Sport Coupe ครับ เจเนอเรชันล่าสุดในกลุ่ม Dream Car ที่ได้รับการปรับปรุงโฉมใหม่ให้เร้าใจยิ่งขึ้น พร้อมด้วยรูปลักษณ์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นในทุกมิติครับ แต่ว่ามีน้ำหนักที่เบาลงจากรุ่นก่อน มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ตอบสนองทุกการขับขี่ของคนหัวใจสปอร์ต โดยมีให้เลือกสรรถึง สอง ดีไซน์ด้วยกันครับ ได้แก่ The New C สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี Dynamic The New C สองห้าศูนย์ Coupe Edition หนึ่ง เป็นยนตรกรรมสไตล์สปอร์ตคูเป้เจเนอเรชันล่าสุดในกลุ่ม Dream Car ที่โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่ได้รับการพัฒนาให้มีความสปอร์ตปราดเปรียวยิ่งขึ้น ไม่เพียงเท่านี้ครับ The New C-Class Coupe ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีด้านความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมายเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ยกตัวอย่างเช่น ระบบ Attention Assist พร้อมด้วยถุงลมนิรภัย เจ็ด ลูก เก้า ตำแหน่ง พร้อมการออกแบบและตกแต่งภายในที่เน้นความหรูหรา มีระดับเต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์สปอร์ต เรียกได้ว่า The New C-Class Coupe Generation ล่าสุดนี้ เป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับกลุ่มยนตรกรรมสปอร์ต สอง ประตูระดับพรีเมียมอย่างแท้จริงเลยครับ ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั้ง สามสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศนะครับ และตอนนี้หมดเวลาลงแล้วในช่วงของ News Car นะครับ กลับมาติดตามข่าวสารในโลกยานยนต์กันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า และตอนนี้พักชมผู้สนับสนุนรายการสักครู่ แล้วกลับมาติดตามกันต่อในช่วงต่อไปของรายการ Car on ที วี ครับ มาติดตามกิจกรรมดีๆกันในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้ โตโยต้าจะพาผมและคุณผู้ชมไปขับเคลื่อนความสุขที่ไหนนะครับ ไปติดตามพร้อมกันในช่วง Happy Today by Toyota
อ่ะแล้วอังไม่ต้องพูดหรอ
ช่วง Happy Today by Toyota มาติดตามกันในช่วง Happy Today by Toyota นะครับ ช่วงที่จะพาคุณมาพบกับกิจกรรมดีๆทั่วไทยนะครับ และในสัปดาห์นี้ผมก็พาคุณผู้ชมไปพบกับภาพบรรยากาศของกิจกรรม Ultimate Winter Delight at Toscana Valley เอกสิทธิ์เหนือระดับสำหรับลูกค้า Toyota Camry Toyota Alphard และ Toyota Vellfire ได้ไปสัมผัสบรรยากาศสถานที่สุดชิคที่โดดเด่นและเป็นที่นิยมนั่นก็คือ Toscana Valley อิตาลีแห่งเขาใหญ่ ซึ่งก็เหมือนยกเมืองทัสคานีมาไว้ที่นี่เลยแหละครับ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดได้มอบเอกสิทธิ์เหนือระดับ Ultimate Winter Delight at Toscana Valley ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะมอบประสบการณ์ดังเนรมิตเมืองทัสคานีประเทศอิตาลี มาให้ลูกค้าคนพิเศษและครอบครัวได้พักผ่อนอย่าง Exclusive เลยเลยครับ รวมถึงปาร์ตี้ดินเนอร์ยามค่ำคืนและนักร้องเสียงดีมามอบความเพลิดเพลินตลอดทั้งงานอีกด้วยล่ะฮะ
รู้สึกดีค่ะ รู้สึกอบอุ่นเหมือนมากับครอบครัวเป็น Family ใหญ่ ๆ ของโตโยต้าที่พักสวยแล้วก็ดีนะคะ อาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ก็ดีค่ะ ประทับใจทั้งหมดเลย
สถานที่ที่จัดเนี่ยสวยมากนะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกิจกรรมของ Toyota Camry นะครับ ไม่ใช่ว่า Toyota เนี่ยขายรถอย่างเดียว ผมว่า Toyota เนี่ยดูแลลูกค้าของ Toyota เนี่ยเหมือนเป็นครอบครัวของ Toyota
รู้สึกประทับใจมากนะครับ ทาง Camry The Ultimate Experience ได้จัดรายการนี้ขึ้นมา หลังจากมาที่งานวันนี้แล้วเนี่ยรู้สึก Exclusive มาก กิจกรรมที่จัดวันนี้ก็คือเปิดโอกาสให้เด็กเข้าร่วมกิจกรรมด้วย Toyota เองเนี่ยได้บ่งบอกถึงการสนับสนุนให้ทางครอบครัวมีกิจกรรมสานสัมพันธ์กันมากขึ้น
ต้องขอขอบคุณทาง Toyota Camry มาก ๆ ค่ะ ที่จัดงานดีๆ ในวันนี้อะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเป็นคนพิเศษจริง ๆสำหรับ Toyota ค่ะ
หากผู้ใช้รถยนต์ Toyota Camry Toyota Alphard และ Toyota Vellfire ท่านใด สนใจสิทธิพิเศษดีๆ แบบนี้สามารถติดตามได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท โตโยต้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช เดอะอัลติเมท หรือทาง Facebook search หาคำว่า Toyota Camry Thailand และอีกหนึ่งช่องทางกับทาง Contact Center ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เอกสิทธิ์เหนือระดับสำหรับผู้ใช้รถยนต์ Toyota Camry Toyota Alphard และ Toyota Vellfire เท่านั้นนะครับ และตอนนี้หมดเวลาลงแล้วในช่วง Happy Today by Toyota ช่วงที่จะพาคุณมาพบกับกิจกรรมดีๆทั่วประเทศไทยนะครับ ในสัปดาห์หน้าติดตามกันต่อนะครับว่า Toyota จะพาผมและคุณผู้ชมไปขับเคลื่อนความสุขกันที่ไหนครับ Camry The Ultimate Experience คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของรายการเราได้นะครับ ผ่านทางแฟนเพจที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ เข้าไปแล้ว search หาคำว่า Car on ที วี เป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ และสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอทยูทูบ ดอท คอม เข้าไปแล้ว search หาคำว่ารายการเป็นภาษาไทยครับ ตามด้วย Car on ที วี เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมรายการเราได้ทุกสัปดาห์แล้วครับ
กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกๆวันเสาร์ทางททบห้า เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปสำหรับวันนี้อังและพี่โยลินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ